สวัสดีครับ สวัสดีนานะครับ นานาที่ถามเข้ามานะครับ ว่าผมถักสายกันยังไงนะครับแต่วันนี้ผมจะถักให้ดูนะครับ แต่ จะใช้เป็นเชือก นี้แทนเพราะว่าถ้าใช้เป็นช็อค มันจะ เห็นไม่ชัดนะครับ แรกคือผมจะยึดด้วยอย่างนี้นะ เนี่ยผมจะอันนี้เป็นกิฟต์เล็กๆนะครับที่ไว้ สมมติว่านี้เป็นกิฟต์ใช่ไหม เราก็มัดเข้าไปเลย เส้นอันนี้เป็นเส้นช็อค เส้นช็อคนี่คือเส้นเส้นที่ ต่อกับสาย พี อี นะครับ เส้นนี้คือเส้นหลักที่ต่อกับสาย พี อี นะครับ เราต้องหาจุดยึดไว้ก่อนนะครับ หนึ่งจุด สมมุติว่าตัวนี้เป็นกิฟต์นะครับ สมมุติตัวนี้เป็นกิฟต์นะ ตัวนี้เรามัดเข้าไปเลย ตัวนี้เป็นกิฟต์ แล้วก็มัด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสมมุติหมุนนะ โอเค เอาแค่นี้พอของเรา ก็รูด เหมือนกับมัดกิฟต์ทั่วไปครับ รูดปึ๊บ อันนี้ก็ตัด ให้เรียบร้อยนะครับ งั้นมันออกมานิดนึง คืออันนี้ตัดออก แล้วก็รอมัดช็อคทั่วไปนะ เส้นหลักเลย อันนี้ได้แล้ว ได้เป็นเส้น เส้นช็อค อันนี้เป็นช็อคที่ต่อกับสาย พี อี นะครับ อันนี้เป็นกิฟต์ โอเค แล้วนี่ก็จะเป็นช็อคอีกเส้นหนึ่ง แต่ผมจะใช้เป็น อันนี้ผมจะใช้เป็นโพโล <coughs> แท้นะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งที่มาถักนี่คือผมจะใช้ เล็กกว่าหน่อยนึง หรือไม่ก็ผมก็ใช้ ห้าสิบ ปอนด์เท่ากันนะครับ แต่จะเป็น สาย วีแบตัวนี้ ที่ไว้ถักข้างนอกนะ เพราะมันจะนิ่ม ผมเคยเอามาใช้เป็นสายหลักแล้วมันมันไม่ค่อยดีดเหยื่อออกจากกิ่งไม้นะครับ อันนี้เราก็ตัดมา ผมจะตัดสักประมาณ ทบแล้วประมาณ สองคืบอะ ทบแล้วประมาณสองคืบ แล้วไม่ก็ลองลองดู ว่าจะเอาขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เราก็ร้อยเข้ามาในตูดกิฟนะครับ เส้นนี้ เส้นนี้ร้อยเข้ามาในตูดกิฟ แล้วก็จับให้มันเท่ากัน นี่นะ นี่นะ อันนี้ อันนี้ อันนี้กิฟร้อยเข้ามาในตูดกิฟนี่คือเส้นหลัก นี่คืออีกเส้นหนึ่งที่เราตัดมานะครับ เราก็ มัดเส้นนี้นะ มัดเส้นนี้ปุ๊บ มัดเป็นอย่างนี้ ธรรมดา มัดธรรมดาอย่างนี้นะครับ หลุดแล้วก็ดึง ปึ๊บ ดึงปึ๊บ งี้ โอเค เอาได้เป็นอย่างนี้ละ แล้วก็ดู มันจะมีปมสองปม ปมอย่างนี้นะ เห็นไหม ดูใกล้ๆ โอเค มันจะเป็นปมอย่างนี้นะ ดูนะครับว่านี่คือเส้นนี้ เส้นนี้มันจะอยู่ข้างบน เส้นนี้จะอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะ เห็นไหม โอเค เราเอาเส้น เส้นไหนก่อนก็ได้ อันนี้ อันเล็กปึ๊บ ปล่อยมาอย่างนี้ ห่างนิดนึงนะ ปึ๊บ เอาเส้นนี้นะ ทับทับ สายลากมา ให้อยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้นะครับอันนี้ยังไม่เกี่ยวนะทับมาอย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็เอาอีกเส้นหนึ่ง ทับทับมานี่ทับเส้นทับเส้นที่เราทับ เส้นสีแดงมานี่นะ ทับมา แล้วก็อ้อมเข้ารูมานี่ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะแล้วก็ดึงมันจะเป็นอย่างนี้ เส้นนี้เราต้องตึงไว้เส้นสีแดงเราต้องตึงไว้นิดนึงนะครับ คือผมจะเอาเท้าหนีบไว้นะปกติ นี่นะ ปึ๊บเราก็ดึงขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บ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 ดึงให้แน่น ปึ๊บอ่าเนี้ยมันจะเป็นข้างบนข้างล่างชัดเจนละ เห็นไหมครับ อันนี้สายเส้นนี้มันจะลงมาข้างล่างมันจะมีถูกเส้นนี้ทับอยู่เส้นนี้จะอยู่ข้างบน เราก็เลือกเอาเส้นข้างล่างนะครับ ดูช้าๆนะครับเอาเส้นที่อยู่ข้างล่างฝั่งซ้ายมือผมนะ อยู่ข้างล่างทับทับมาเส้นนี้ เอาเส้นล่างทับปึ๊บ เอาเส้นบน เส้นฝั่งนี้ ทับเส้นนี้ ทับเส้นฝั่งที่ทับมานี่ปึ๊บ แล้วก็เอาออกร้อยเข้ารูนี้ปึ๊บเนี่ยมันจะได้อย่างนี้ เราก็ดึงปึ๊บ ทำเหมือนเดิมครับตอนนี้ฝั่งทับจะมาอยู่ฝั่งนี้ละไอ้ฝั่งฝั่งที่อยู่เส้นล่างอยู่ฝั่งนี้ละ เราก็เอาเส้นที่อยู่ข้างล่าง อ้อมมาฝั่งนี้ อ้อมมาปึ๊บ อ้อมมาทับไว้งี้ ทับไว้ลักษณะนี้นะครับเห็นไหมปึ๊บทับไว้แล้วเราก็อีกเส้นหนึ่ง ทับนี่ ทับแล้วก็ลอดเข้ารูนี้มาปึ๊บ แล้วก็ดึง เออ นี่คือเราต้องดึงแน่นนิดนึงนะครับ ตัวเนี้ยดึงปึ๊บปึ๊บเอาแล้วก็ดันขึ้น ดึงแน่นนิดนึงปึ๊บ ทำเหมือนเดิมครับเอาเส้นที่อยู่ข้างใต้เส้นที่มันชี้ลงข้างใต้อย่างนี้จะเห็นได้ไหมตัวนี้มันจะชี้ขึ้นมาข้างบนตัวนี้จะชี้ลงมาข้างใต้นะครับ ตัวนี้ เส้นที่อยู่ข้างใต้ทับขึ้นมาข้างบนสายสายหลักเราเอาเส้นที่อยู่ข้างบน ทับเส้นที่อยู่ ทับเส้นนี้ปึ๊บ ทับ แล้วก็ลอดขึ้นรูมาปึ๊บแล้วก็ดึงขึ้นไม่ยากนะครับทำสับไปสับมาอยู่เนี่ยครับ โอเคนี่เส้นนี้อยู่ข้างล่าง ทับเส้นนี้ เอาเส้นนี้ทับ ปึ๊บลอดขึ้นรูดึง เส้นที่อยู่ข้างล่าง ทับเส้นหลัก เส้นขวามือนี้ ทับเส้นนี้ ทับเส้นนี้นะครับนี่นี่นี่นะครับเอามาทับอย่างนี้ปึ๊บ ทับปึ๊บแล้วก็ลอดขึ้นรูนี้ปึ๊บแล้วก็ดึงปึ๊บนี่ โอเคเห็นไหมมันจะเป็น มาอย่างนี้เลยคือ ผมทำอย่างนี้คือ มันจะคุมคุมเส้นช็อคเส้นหลักของเรานะครับ แต่ คนอื่นก็อาจจะว่า action ไม่ออกเรื่องไงแต่คือผมใช้กบยาง ธรรมดาครับแล้วก็ใช้เป็นพวกเตะไว้ตีชะโดพวก buzzbait ตีชะโดคือ มันไม่ได้เน้นชะโดมากนะครับแต่คือไปตีอ่างเนี่ยคือมัน โอกาสเป็นคิวมันเยอะว่าผมเสียกบยางเยอะแหละผมแต่ผมไม่อยากใช้สลิงนะครับ อ่าอย่างนี้คือมันก็ช่วยได้เยอะนะครับ ล่าสุดที่โดนกัดนี่ถึงถึงช็อกแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะมีมีเส้นนี้คุมอยู่คุมเยอะมากครับ เดี๋ยวเอาทักให้ดูเยอะๆ เดี๋ยวเราจะดูทิ้งกันชัด เอาเส้นที่อยู่ข้างล่างนะครับ ไขว้ทับปุ๊บ เอาเส้นที่ฝั่งนี้ ทับเส้นนี้ปุ๊บ แล้วก็ลอดขึ้นรูมา ดึงปุ๊บ ทำช้าๆนะครับ เส้นนี้ เส้นนี้นะครับ ทับมาอย่างนี้ นี่ลักษณะนี้ เส้นนี้ ปุ๊บ ทับเส้นนี้ปุ๊บ แล้วก็ลอดขึ้นในรู แล้วก็ดึงปุ๊บ ค่อยกันไป ค่อยไปเรื่อย เนี่ย เอา เส้นอยู่ข้างล่างทับมา เส้นนี้ทับนี่ ขึ้นนี่ ดึง ปุ๊บ ขึ้นนี่ ทับนี่ ดึง ดึง ปุ๊บ เอาเส้นที่อยู่ข้างล่างทับ ปึ๊บ ปุ๊บ ทับ เอาเส้นนี้ ทับ ปุ๊บ ร้อย เข้ารูนี้ ปุ๊บ โอเคงั้นทำแค่นี้ก่อน เอาอ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เห็นไหมครับ คือมันจะคุมเส้นข้างในไว้เลย จะคุมเส้นข้างในไว้เลย แล้ว คือมันคุมเส้นข้างในไว้ โอกาสปลากัดโดนเส้น เส้นหลักที่ ที่รับแรงโดยตรงนะครับ มันจะ <coughs> คือโอกาสปลากัดโดนน้อยมาก เนี่ยมันต้องผ่านเส้นที่เราคุมนี้ไว้ก่อน ใช่ไหมครับ มันก็เหมือนกับเราเอาอะไรมาคุมไว้อีกทีนึง เพื่อป้องกันฟันปลาชะโดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนเราถักไป สมมุติเราสุดสายหรือว่าเราเอาพอแล้ว เอาแค่นี้แหละ แค่นี้ปลากัดไม่โดนแล้ว เราก็จะตัดนะครับ ตัด ตัดปุ๊บ ปุ๊บ เว้นไว้หน่อยนึง ตัดแล้วก็ตรงนี้ต้องดึง ดึงให้แน่นๆนิดนึงครับ แล้วก็ตัด แล้วก็เอาไปแช็กลน แปะ แช็กลน แปะ แค่นี้นะครับ จบ นี่ หรืออาจจะถักเป็นพวงกุญแจ ถักเป็นอะไรได้หมดนะครับ นี่ อ่ะ มันจะคุม คุมหมดเลย คุมสวย เดี๋ยวผมเอาที่ผมถักให้ดูแล้วกัน นี่ นี่ นี่ที่ผมถักไว้ อืม นี่นะครับ ที่ผมถักไว้นะ อืม เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมนะครับ มัน มันจะเรียงตัวกันสวยเลย พอถึงอันสุดท้ายปุ๊บ ก็ตัดแล้วก็เอาไฟแช็กลนนะครับ ไม่มีอะไรมาก แค่ตัดแล้วก็ไฟแช็กลนเฉยๆนะครับ มันจะเรียงกันตั้งแต่อยู่กับกิฟเลย โอเค น่า น่าจะทำกันได้นะครับ ถ้าทำไม่ได้ยังไงก็ คือ <coughs> มาสอบถามกันได้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแล้วผมอาจจะเอานี้ถักให้ดูก็ได้ เพราะว่าแต่คือมันจะมองเห็นยากนิดนึงนะครับ เนี่ยฝากไว้ด้วย